โอ้ย มาต่อซุมเจ้า หลังจากหายแง่งๆอยากกินข้าวเพิ่นสิหลิ้นกับเอื้อยเพิ่น โอ้ยเหลื่อมตาบ่เห็น เพิ่นว่าให้เอื้อยเพิ่นนะถ้าเบิ่งว่าเอื้อยเพิ่นสิเห็นเพิ่นหรือบ่เพิ่นอยู่ในเพิ่นอยู่ในขี้ดินเนาะถมเพิ่นไว้อยู่
C'est quoi ça? Tiens.
Alors mon cœur, ça va?
Ouais. Moi j'aime.
Qu'est-ce qu'on fait? On rentre à la maison?
Moi je vais me baigner. T'as ton maillot de bain?
Euh, on n'a pas beaucoup, on n'a pas beaucoup de temps, hein, Louloute, hein?
De quoi?
Parce qu'après, maman travaille, hein?
Lisa, t'as ton maillot de bain? Toi, tu t'es baignée? Ouais.
Ouais, il descend un petit peu.
Oh. Et non, j'ai ma j'ai mis toute ma tête.
มา เดี๋ยวมา
Elle est bonne l'eau?
มาปิกนิกกันต่อ อ่ะ ไป pousse-toi alors mon cœur, maintenant on va on va manger.
Ouais, ça va. Attends, je vais me laver.
เออเดี๋ยวดีเออเดี๋ยวดีห่างกัน เลิก
J'aurais pas pu rester chez Madame Pérignon.
ฮะฮะ
J'aurais pas pu rester chez Madame Pérignon, comme ça j'aurais fait.
เออเดี๋ยวดีเพิ่งสิเลิกงานมาสุเจ้าเอ้ยเลิกโรงเรียนมาสุเจ้าเอ้ยอัน
Oh. Ah.
พอดีเพิ่นเลิกโรงเรียนแล้วเพิ่นสั่งเพิ่นสั่งอาหารจากจากห้านมาเพิ่นสิมาปิกนิกอยู่นี่อ้ายไอ้ปันโชคนี่เฮ้ย Ben il faut manger vite alors les loulous, maman travaille après hein.
Mais tu travailles à quelle heure?
À quatorze heures, mais il faut qu'on rentre, je me changer. แล้วต้องเผากินเผาไปเด้อป่านนี้เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายสองนี่แม่เฮ็ดงานตอนนี้ก็กำลังอยู่ในระหว่างเที่ยงครึ่งแหละเอาไปชกมานี่ลูกมานั่งนี่ลูก
Oh, ouh, là, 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 là. Tiens, tu mets du sable partout.
อุ้ยมันเกิดอะไร
Mais dis, attends,
ปิกนิกปิกนิก
hop,
Euh, tu commandais que ça en fait, c'est ça?
Ouais.
Ah, tu commandais un seul truc et un seul truc? Un chacun, c'est ça?
Ouais. Il y en a un avec la ketchup, il y en a un avec la mayo.
อ่านะ เนี่ยอาหารที่เพิ่ นสั่งเนาะซุมเจ้าเนก
Mmh, là,
เก็ต
comment ça?
เนกเก็ตไก่กับมัน
Mmh.
มันฝรั่งทอดสองเอ้ยน้อง
Non.
เมื่อตะกี้นี่แอปเปิลโชคกัน
Mmh. Là, il y a de la mayo, il y a.
อยู่สวนแอวหิวหิวหิว
Mmh, mmh, mmh.
พอมาฮอดรถแล้วมันมีขนมอยู่ในรถนะห่อหนึ่งกินขนมก็เลย
Maman,
ใจเย็นลง
treize euros.
D'accord แม่พามาหลินทะเล ถาเอื้อดาวดีนั่งดีๆเอื้อยหันหน้ามาทางนี้นู่นตัวคอมมินโฟลูกหันมาดีๆคนเก่งเออดาวดีนี่ก็หน้าแดงหุ่นๆเลยการไปโรงเรียนต้องได้ใส่หน้ากากเนาะเออให้แม่ทมอยู่ตั้งนานชุมเจ้าเอ้ยยังว่าเอื้อยมาแค่บ่ฮอดฮอดวินาทีถอดอุตส่าห์ว่าสิแกล้งเอื้อยอย่างบักใหญ่บักหลวง
Quand même, hein.
<laughs> นั่นแหละบ่มีหยังคลิปนี้ก็ได้ หลังจากออกจากสวน พามาอาบแดดในจักหน่อยเนาะ ดาวดีแม่กินของเออดาวดีเด้อ
Hein?
แม่มากินของเออดาวดี
Bah oui.
แม่ก็หิว
C'est bon?
เว้ย เออดาวดีถามมาแซ่บบ่
Oui, pas trop, hein, par contre.
ห้ามกิน กินได้เพราะว่าแต่บ่ให้กินทั้งหมด
Il y a de l'eau?
เฮ้ย เออดาวดีก็อยากเล่นน้ำแต่บ่มีเวลาให้เออดาวดีเล่นเลยแหละพอดี แม่ต้องรีบกลับไปแต่งตัวไปเฮ็ดงานต่อเจ้าเอ้ย เดี๋ยวเขายัง อืมเนาะ ดูบอลที่อ้ายปั้นโชคเพิ่น แม่อุตส่าห์อันโคนดินถมบ่แม่นของข้อย เพิ่นว่าเพิ่นสิไว้หยอกเอื้อยเพิ่น เอื้อยมาฮอด ถมโคนอยู่บ่ฮอดสองวิ อากาศดีดีมื้อนี้ซุมเจ้าเอ้ย ก็มีลมอยู่
Ah, on mange pas toutes les noisettes.
นิดหน่อยแต่แดดก็เริ่มแห้งแล้ว
J'en ai mangé qu'une. Mais euh, je mange pas ça.
เนาะ
Oui, pour que j'en fais un.
พามาเบิ่ง กินลมชมวิวมื้อนี้เนาะชมวิวสวยๆริมทะเลน้ำก็ใสใสพี่น้องเอ้ย ฝั่งตรงข้ามที่เห็นน่ะก็ มันก็มีเรือข้ามฟากเนาะถ้าไผสิไปฝั่งตรงข้ามก็ได้ นั่งเรือข้ามฟาก ฝั่งตรงข้ามที่เหลียวเห็นเป็นหมู่บ้านหรือเป็นภูเขาอิหยังก็ว่ากันไป ถ้าหากว่าออกรถก็ออกไปเส้นด้านนี้แต่ทางเข้าออกน่ะมีทางเดียว แต่หรือสิเข้าออกอีกทางหนึ่งก็คือไปทางเรือเนาะ น้ำหาดนี่ก็ บ่ได้มีผู้มีคนพี่น้องเอ้ยยังว่า เห็นบ่นกก็บินตัวบักใหญ่หนึ่ง บ่ได้มีคนเพราะว่าอากาศมันยังหนาวอยู่แต่อีกอย่างมื้อนี้มันก็เป็นวันทำงานเนาะวันพุธตอนเช้า เอื้อดาวดีก็มีโรงเรียนเฉพาะตอนเช้าวันพุธส่วนอาปันโชคน่ะบ่ได้เรียนเลยวันพุธทั้งหมดมื้อ จังว่า แม่นหยังเอื้อย ว่าพามาหลิ้นน้ำหน่อยหนึ่งเอื้อดาวดีอยากลองหลิ้นน้ำหลายๆเพิ่นว่า ปิกนิกหน้าหาดกินข้าวแล้วแล้วก็พา กันเมือ แม่ก็ไปเฮ็ดงานต่อ นี่แหละเนาะซุมเจ้ามนุษย์เงินเดือน แล่นนำเงิน และก็แล่นนำลูก วุ่นนิดๆวายหน่อยๆแต่ก็มีความสุขดีเนาะ ว้า อู้นกนกเห็นบ่ซุมเจ้านกตัวบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยว เนี่ยนกมันมามันเห็นซุมเอื้อยดาวดีกินข้าว จักเห็นบ่เห็นแล้วก็ได้มัน เหลื่อมตาเนาะ ซุ่มได้บ่นี่ฮึหรือแนวใด ซุ่มบ่ได้ ถ้าเป็นบ้านเฮานี่ฮ้วยก็โดนหมากกะทุนแล้วนี่เนาะได้ปิ้งแล้วนี่ได้กินลาบนกแล้วมื้อนี้หยังลูกหล่ะ
Maman? Maman? T'as pas faim?
Je vais manger à la maison moi.
Ah!
Ça c'est pour vous. เนี่ยถ้าเป็นบ้านเฮานี่ฮ้วยถึกหมากกะทุน ถือว่า เป็นอาหารแลงแล้วได้ลาบแล้วนี่เนาะ <laughs> เอ้ย
En plus, tes habits, t'aurais dû mettre dans le maillot de bain. Comment je savais, moi, qu'on qu'on allait à la plage?
แซ่บบ่อ้ายปั้นโชคอ้ายดาวดี
Tu savais quoi?
อย่าแซ่บหลาย หลายๆ หลายๆ
Ah, fini Laila, même si c'est pas toi qui l'as fait.
เอื้อยดาวดียังบ่ยังบ่สบายดีอะตั้งแต่มานี่
De faim d'abord.
ตาฟังดาบ่
Ouais. Moi aussi. Eh, je criais que j'ai faim.
<laughs> บอกว่า บอกว่าเอื้อยดาวดียังบ่ได้สบายดีว่าข้อยหิวก่อนเพิ่นว่าข้อยกินซะก่อนเพิ่นว่า <laughs>
J'ai plus faim que toi. Hein. C'est que j'ai plus. Quoi?
อานกลอยน้ำ เห็นบ่เด้เนาะ
C'est quoi? What? Euh,
เห็นบ่เนาะอะนกตัวบังใดนี่แหละ
c'est quoi ce cri? <laughs> Monsieur, c'est quoi ce cri?
เอื้อยดาวดีโยนอาหารไปให้ดู
D'accord.
เห็นบ่ เอาให้อีกเอาให้พี่
<laughs> Il mange direct.
เอาให้พี่
Pas le temps.
เอาให้ใกล้ๆ
D'où
Comme ça il vient le plus près.
la c'est une nourriture très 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 bonne.
อืม เอื้อย เอื้อยดาวดีโยนมันมันฝรั่งไปให้ มันบ่ได้ย้านคนเด้ซุมเจ้าเอ้ย พู้นบ่ได้ย้านคนเลย
Non, le problème.
มาใกล้เขาใกล้เขาซุมเจ้าเอ้ยโอ้ยปิ้งเนาะปิ้งบาร์บีคิว
Non, Lisa, il faut l'éloigner, il faut l'éloigner. Je m'en occupe.
<laughs>